เหตุเกิดเป็นข่าว ดู MAYA HOTNEWS กดหมายเลข ห้าสอง
อ่ะมาเรื่องนี้กันดีกว่าคุณผู้ชมค่ะเรื่องที่บอกว่าดาราหลายๆคนเนี่ยโสดเพราะว่าไม่มีเวลาไปเจอใคร
ขนาดนั้น
โสดเพราะไม่ได้เดินทางจริงๆล่าสุดผู้หญิงคนหนึ่งค่ะคุณผู้ชมค่ะตอกย้ำความโสดบ่อยมากๆจนหลายๆคนมองว่าหรือว่าเธอจะโสดจริงหรือว่าการโพสต์ทุกๆครั้งที่ผ่านมาเนี่ย
โอ้ยใครใคร เออ ค่ะ
โสดตามแคปชั่นที่คุณโพสต์เพราะหลังๆเนี่ยนะเราจะเห็นเลยว่านางเอกคนนี้เนี่ยเขาโพสต์เซ็กซี่อยู่บ่อยครั้งรวมไปถึงแคปชั่นความโสดของเธอนั่นคือน้องมินพีชญานั่นเองค่ะคุณผู้ชมคะหญิงสาวคนนี้เนี่ยเวลาถ้าเราได้มีโอกาสเข้าไปดูในอินสตาแกรม
อื ม ค่ะ ค่ะ
จะเห็นถึงความน่ารักจะเห็นถึงภาพโพสต์หรือว่าการโพสต์เนี่ยแต่ละท่ามันช่างดูเย้ายวนชวนฝันมากๆและสิ่งที่สำคัญมาพร้อมกับรูปก็คือแคปชั่นอย่างเช่นค่ะคุณผู้ชมขาที่รถมันดูว่างเพราะคนข้างๆยังไม่มีอ่านี่คือแคปชั่นนะรวมไปถึงค่ะน่ารักแบบนี้ใน
อืม ค่ะ อืม อื ม
Shopee ยังไม่มีขายนะจ๊ะ นี่เป็นแคปชั่นน่ารักน่ารักเข้ามาอยู่ในอินสตาแกรมเราเนี่ยฉันจะเรียกว่าเป็นแคปชั่นอ่อย
เออก็แบบเรียกกระแสเรียกกระแสให้รู้ว่านี่
อ่อยให้คนสะดุด จริง
ฉันโสดนะอย่าเข้าใจผิดนะอย่าคิดว่าเราคุยกับใครนะเราไม่มีใครคุยด้วยเลย
จริง อืม จริงแบบนี้นี่ก็เป็นคนหนึ่งนะชอบโพสต์แคปชั่นอ่อยๆอ่อยๆแบบว่า
นะคะ ว่า <laughs> อ่อยว่าไงยังไงเช่นเช่น
แบบว่าคืนนี้เหงาจังมานั่งนับตังค์ที่ห้องไหมจ๊ะเออ
เออพอมาถึงปุ๊บไม่มีตังค์โดนกระทืบ
ค่ะ <laughs> จริงส่วนใหญ่เนี่ยจะเป็นแคปชั่นอ่อยๆอย่างเงี้ยแล้วหลายๆคนก็บอกว่าอุ๊ยแคปชั่นแบบนี้ดูน่ากลัวมันดูร้อนแรงไป
เออ เฮ้ยนี่เราก็มีแคปชั่นนะ
มีไหมคะ
สวยๆอย่างนี้อยู่กับหมาดีกว่าอ่อยไหมได้ไหม
<laughs> ไม่อ่อย
ไม่อ่อยนะ
ไม่อ่อย
เออมีเด็กเป็นไง
แล้วแล้วเขาก็จะเข้าใจว่าคุณน่ะก็ต้องรักหมามากกว่าเขาอยู่แล้วสิ
เออ ยังไง เอ้ยเขาเข้าใจถูกแสดงว่ามี
อ๋อ
skill สูงนะคะคุณเข้าใจถูกต้องค่ะเราเป็นคนไม่ซับซ้อน
จริง อืม เอาใหม่เปลี่ยนแคปชั่นมาเอาแคปชั่นคนโสดหน่อยที่โพสต์ไปปุ๊บผู้ชายเหลียวมองแล้วผู้ชายแบบว่า ขายขนมจีบเลยอ่ะผู้ชายแบบซื้อขนมจีบเราเลยอ่ะ
ไม่ว่างดูแลน้องหมาอยู่
อืม
เนี่ยมีแต่แบบเนี้ย
อืม
แบบ
อันนี้อันนี้ดิฉันว่าไม่ใช่แคปชั่นอันนี้น่าจะเป็นการบ่นมากกว่า
ได้ไหม <laughs> เออ
มันเป็นการบ่น
จะบอกว่าในโซเชียลมีแต่เรื่องคนคนหมาหมาแมวแมวไม่มีอะไรนอกจากนี้เลยนะคะ
ค่ะ อ๋อ แล้วแล้ววาดหวังไว้ว่าจะมีแฟนประเทศเปิดปุ๊บจะมีนักท่องเที่ยวเข้ามาแล้วจะได้นักท่องเที่ยว
อ่า เผื่อมีนักท่องเที่ยวที่เราเคยดูในคลิปไงคุณผู้ชมค่ะเขารักสัตว์จะตายโอ้เขาอาจจะชอบลูกดิฉันเฮ้ยลูกอ่ะตะมุตะมีน่ารักจังเลย
ยังไง ค่ะ อืม โอ้ โอ
เอ้ยเป็นผู้ห้ญิงที่รักสัตว์ชอบอะไรอย่างงี้ก็อาจจะเจอโมเมนต์นี
โอ้ เอ้อ
ได้ไหม
ไม่ได
ได้แหละ
้ปล่อยให้นางเนี่ยมโนต่อไปค่ะคุณผู้ชมขาถึงต้องบอกว่าเวลานะเขาจะจีบใครเขาดูกันที่โพสต์
อ๋อไม่ได้ เออ
เขาดูกันรูปดูที่ภาพนะแล้วก็แคปชั่นที่โพสต์บางคนเนี่ยโพสต์แบบเซ็กซี่เลยแคปชั่นมันก็ต้องสอดคล้องกับเซ็กซี่ด้วย
อ่า
หุ่นดีๆแบบนี้ Shopee ไม่มีขายจ้า
เอออย่างงี้อืมโอเคค่ะ
แบบนี้อะไรแบบนี้ ใช่เอลสามสี่ยี่สี่สามห้าชอบมาชอบมา อะไรแบบเนี้ย
เออ
มันต้องเป็นแคปชั่นอ่อยๆนิดนึงคุณ
อันนี้แคปชั่นมีแต่สวนสัตว์อะคุณผู้ชมค่ะหมาแมว
<laughs> ก็อยู่กับสวนสัตว์ต่อไป
เออเป็นแบบจริงๆมีแต่อะไรแบบนี้เลยนะคะก็ไม่เป็นไรอะค่ะเราก็ต้อนยินดีต้อนรับสัตวแพทย์ทุกท่านนะคะ
อืม เหรอ
ขอเชิญสู่โลกแห่งสวนสัตว์ดิฉัน
สัตวแพทย์เออเออได้อยู่
<laughs> ได้ไหม เฮ้ยรักสัตว์
ได้อยู่หรือไม่ก็คนเลี้ยงหมาด้วยกัน
ยังไง เออมันต้องคุยกันรู้เรื่องเออ
นะ คุยกันรู้เรื่องคุยกันภาษาหมาหรือไม่ก็ถ้าสมมุติคนเลี้ยงหมาไม่ชอบเราไม่เป็นไรเอาหมาเลยค่ะ นะ
<laughs> เกินไป <laughs> อ่ะนะ
<laughs> เหรอ